ความสุขให้ครอบครัว เพื่อตัวเองเฮ็ดให้ได้ จะยอมแพ้ แม่นแก่ตน นี่คือการเริ่มต้นจากทุกข์เป็นสุขใจ อยู่บ่อนใดก็คือกัน ผู้สุคนนอท่าน ท่านผู้ว่าราชการ เป็นผู้นำจะทำให้สังคมไทยใสสง่า การทำไร่ทำนา หรือค้าขายก็ได้ ให้ใจสู้ ผู้ขยัน นอกจากนั้นให้เฮาหมั่นทำความดี กับเอฟซีเป็นหลักร่วมมือกันไว้ หน่วยงานใดก็ตามถอนขอวิงวอนเจ้าหน้าที่ ท่านนายอำเภอนั้นก็ดี นายเทศบาลนั้นก็ให้รับรู้ดูแลไว้ซอยกัน ทางทหารตำรวจนั้นรับผิดชอบทางกฎหมาย ไปตามสายไผมัน ซอยกันอย่างเต็มที่ ทางโรงพยาบาลก็มีหมอให้อนามัยมาเสริมต่อ รวมมายัด อปต อบจ. พ่อกำนันผู้ใหญ่บ้านประสานเข้าใส่กัน ส่วนลุงพลเป็นผู้นำว่านั้นลงมาฮอด อสม. ละจั่งแม่นดีเด้นอ กลุ่มทนายประสานไว้ เสื้อประชาสัมพันธ์ให้ลุงพลยูทูบไปส่งต่อ ตั้งทีวีนั่นละพอวิทยุประกาศก้องเหนียวหูแม่นข่าวสาร ประดิษฐ์เสื้อเพื่อนบ้านออกส่งเสียงตามสาย หอกระจายเฮานำได้ส่งเสียงเป็นลำลอง ทำนองยาวเหลือสั้นนำกันได้ทุกอย่าง สร้างความสุขต่อเนื่อง เสียงสะท้อน แม่นผ่อนคลาย สื่อสิ่งพิมพ์เด้อน้องอ้ายก็ให้ซอยพากันนำ ทำความดีกับเอฟซีซอยกันอย่างเต็มที่ ทำความดีกับเอฟซีซอยกันหลายด้าน ทั้งลูกหลานเฮานั้นก็สำคัญหลายอยู่ ดูแลกันต่อเนื่อง อย่ามีเลี้ยงให้คนมัว อย่าสุไปเจียกกัวหาสืบสานละเหย ผู้ที่เคยหลงผิดให้คิดเอาเศร้าไว้ นี่คือแนวทางให้ลุงพลนั้นโดดเด่น ท่านผู้ว่าเพิ่นเล็งเห็น ท่านผู้การเพิ่นเล็งเห็น ความสำคัญของพี่น้องลูกหลานพ่อม ผู้สู่คน มาจากสุขไปเลิศพ้นจากภัยพิษอันตราย พี่น้องเฮาทั้งหลายมาร่วมมือกันไว้ เปิดหัวใจเต็มที่กับเอฟซีเป็นแบบอย่าง นี่ล่ะคือแนวทาง สร้างสุขเกิดขึ้นได้ ให้ยืนยัง แม่นนางไม้ น้อมีจนผู้ไล่เป็นเครือข่ายเดียวกัน ความสุขสันต์สิตามมา สง่างามกันเบิดเจียง บ่มีเสียงขัดแย้งกับเอฟซีคำป่าเตียน เบิดทุกบ้านทุกเฮือน เคารพกฎระเบียบไว้ เฮาสิได้ลมอยู่ดี บุญเฮามี เออเอย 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 ละน้อง
ค่ะ คุณยาย ขอให้คุณยาย
ฝากช่องหน่อยเด้อ
ขอให้คุณยายมีความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจน เดินทางปลอดภัยเด้อ คุณยายเด้อ
ฝากช่องนำแน่
อันนี้ก็ได้นี่
คำภูแสวงหาบุญเด้อค่ะ
จ้า
ช่องคำภูแสวงหาบุญค่ะ
จ้า ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ คุณยาย
เดี๋ยวสิลำให้